คือลูกสาวของแม่ที่เปิดราคาเนี่ยจ้ะ นี่แหละลูกสาวเพิ่น วันทองเพิ่นชื่อว่าวันทองจ้ะ <laughs> เพิ่นมีสองโตพี่น้องเจ้านี่นู่นนู่นนู่นอีกตัวหนึ่งขุนสร้าง เพิ่นนี่เพิ่นชื่อว่าวันทองเนี่ย <laughs> วันทองกับขุนสร้างเพิ่นเบิ่งกล้อง นี่แหละจ้าลูกของแม่ที่เปิดราคาเมื่อกี้ ตัวนั้นก็เป็นตัวผู้จ้าของอีกแม่หนึ่งแต่ตัวนี้เพิ่นเป็นตัวเมีย เพิ่นเดินเข้าหากล้องเลยควายซุมื้อนี้ ติลูก เดินเข้าหากล้องเลยควายซุมื้อนี้บ่ย้านกล้องพี่น้องจ้า เดือนเพ็ญ ชาแนลจ้ามื้อนี้พามาเปิดราคาควายจ้าพี่น้องจ้า เป็นควายแม่ลูกพี่น้องจ้านี่โคมแม่ลูก ลูกเพิ่นกะ เป็นตัวผู้เนาะตัวเนี้ยสวัสดีจ้า แนะนำตัวแน่จ้าพ่อโจดจ้า
นั่นน่ะ
พ่อโจดบ้านบ่อใหญ่จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาเปิดราคาควายเรา เป็นโคมแม่ลูกจ้า ลูกเพิ่นตัวนี้เป็นตัวผู้ ได้จักปีแล้วจ้า
3 ปี
ได้3 ปีความสูงก็อยู่130ต้นๆจ้าพี่น้องจ้า130ต้นๆนี่ละ ประมาณ35นี่ละ แล้วก็แม่เพิ่นอยู่ประมาณ130จ้า แม่เพิ่นก็อยู่พูน แต่ว่าควายแม่นี่เพิ่นมีน้องอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นมีน้องได้ตัวเมีย แต่สถานะตอนนี้ท้องว่างมันไว้
แม่น
สถานะตอนนี้คือท้องว่างจ้า แม่นี่ท้องว่าง อันนี้เป็นลูกชายเพิ่น แต่ว่าเพิ่นมีน้องอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียเนาะ
แม่น
แต่ว่าตัวเมียนั่นบ่ได้เปิดหรือเปิดอยู่
บ่เปิดแต่
เปิดแต่สองตัวแม่ลูกนี่จ้า อันเปิดรวมเลยหรือแยกจ้า
เปิดร่วมกันเลยล่ะ
เปิดรวมแม่ลูกเลยเนาะ
แม่น
เปิดราคารวมแม่ลูก นี่ตัวผู้พี่น้องจ้าตันดีอยู่เป็นควายใหญ่แล้วเนาะ
อ่า
เปิดอยู่ที่เท่าไหร่เนาะราคาจ้าโคมแม่ลูกโคมนี้
เปิด85
85 85,000ต่อรองได้บ่
ได้
พุ่นเพิ่นย่างมาหาพี่น้องเพิ่นว่าแม่นเฮ็ดหยังเนาะ
เดี๋ยว
บ่ให้ดอกเพิ่นมา ดมซื่อๆ <laughs> บ่เฮ็ดหยังดอกลูกเอ้ย มาเปิดราคาซื่อๆ <laughs> นี่แหละพี่น้องผู้ใดสนใจเนาะ
อืม
ก็ เป็นควายแม่ลูก
แล้ว บ่
แม่ตัวนี้สถานะตอนนี้ท้องว่างอยู่เนาะ
แม่น
จ้าท้องว่าง ท้องว่างอยู่ พอดีเจ้าของควายเพิ่นบ่ค่อยกล้าเว้าพี่น้องบ่ค่อยกล้าสู่กล้องอีกต่างหาก <laughs> นี่แหละจ้าพี่น้องจ้าเป็นควายตัวผู้อายุ3 ปี เพิ่นเปิดไว้โคมแม่ลูกนี่อยู่ในราคา85จ้า85,000 85,000ต่อรองได้เนาะ
แม่น
จ้าถ้านั่นก็มาเบิ่งตัวจริงอยู่บ้านบ่อใหญ่แล้วก็มีเบอร์โทรบ่เดี๋ยวถ้าผู้ใดสนใจก็สิขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอเนาะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เด้อถ้าผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองราคาแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงถามว่าอยู่ไสให้มาเบิ่งตัวจริงเอาจ้าในราคา85,000ต่อรองได้พร้อม ของพ่อโจ้ดบ้านบ่อใหญ่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามจ้า กะมื้อนี้กะ ฝากไว้แค่นี้เนาะพ่อโจ้ดเนาะ จ้าสำหรับมื้อนี้เดือนเพ็ญ ชาแนลกะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ